Creative Commons Creative Commons หรือ ซี ซี Licenses สัญญา Creative Commons อนุสัญญา Creative Commons เป็นหนึ่งในเครื่องมือช่วยสร้างความเข้าใจที่ตรงกันระหว่างเจ้าของลิขสิทธิ์กับผู้ใช้งาน ว่าสามารถนำไปใช้งานได้ในขอบเขตใดบ้าง โดยเจ้าของลิขสิทธิ์จะเป็นผู้กำหนดเงื่อนไขตั้งแต่ต้น เช่น นำไปใช้ต้องอ้างอิง ห้ามนำไปใช้เพื่อการค้า ห้ามดัดแปลง หรืออนุญาตภายใต้เงื่อนไขเดียวกัน วิธีการเลือกแบ่งปันข้อมูลแบบ ซี ซี Licenses เพียงแค่เจ้าของลิขสิทธิ์เลือกแบบสัญญา โดยดูตามไอคอน สี่ ชนิดดังนี้ หนึ่ง By Attribution คือคนนำไปใช้ต้องอ้างอิงแหล่งที่มาอย่างชัดเจน สอง เอ็น ซี Non-Commercial ห้ามขายและนำไปใช้เพื่อหาผลประโยชน์ สาม เอ็น ดี No Derivatives ห้ามดัดแปลงแก้ไข สี่ เอส เอ Share Alike อนุญาตให้ผู้อื่นดัดแปลง แต่ต้องใช้สัญญาอนุญาตชนิดเดียวกัน ความต้องการในการเผยแพร่ผลงานของเจ้าของลิขสิทธิ์ต่างกัน การเลือกใช้ไอคอนก็จะต่างกันไป ต้นหลิวแต่งนิยายที่น่าสนใจเรื่องหนึ่งเสร็จ และอยากแบ่งปัน อยากแชร์ อยากได้ความเห็น แต่ตอนนี้ยังไม่ตั้งใจหากำไร แต่ก็ไม่ต้องการให้คนอื่นเอาไปใช้ประโยชน์ทางธุรกิจ แบบอนุสัญญาอนุญาตที่ตอบโจทย์คือ by เอ็น ซี รักแต่งเพลง แม้รักอยากจะแบ่งปันเพลงให้ทุกคนฟัง แต่เขามีอาชีพแต่งเพลงอย่างเดียว และรับค่าลิขสิทธิ์เพลงเป็นรายได้หลัก อนุสัญญาที่เหมาะสมคือ by เอ็น ซี และ เอ็น ดี ขอบพระคุณที่รับชม